เริ่มต้นข่าวแรกกันที่เรื่องของศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือว่าศบคได้มีการออกแถลงในวันนี้นะครับว่ายกระดับพื้นที่ ยี่สิบแปด จังหวัดให้เป็นพื้นที่ที่ถือว่ามีความเสี่ยงแล้วก็ต้องควบคุมสูงสุด ขณะที่จังหวัดเชียงใหม่เองก็ยังอยู่ในกลุ่มจังหวัดในพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังสูงครับ นายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือศบคแถลงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ประจำวันว่าศบคได้ร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขพบว่าสถานการณ์ยังระบาดมีผู้เสียชีวิตโดยไม่สามารถเชื่อมโยงหาศูนย์กลางได้คาดว่าจะมีการแพร่กระจายโรคของโรคต่อไปอีก โดยผู้ติดเชื้อหลายคนทราบว่าตนเองนั้นเดินทางเข้าพื้นที่เสี่ยงนะครับแต่ว่าไม่ยอมกักตนเองและยังมีกิจกรรมที่เรียกว่าลักลอบมั่วสุมโดยเฉพาะการพนันที่เป็นต้นตอของการเกิดโรคระบาดจนมีความจำเป็นต้องทบทวนมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ในภาพรวม
ในส่วนของศบคเองนะคะก็ได้มีการยกระดับให้พื้นที่ควบคุมสูงสุดค่ะเป็นพื้นที่สีแดงมีทั้งหมด ยี่สิบแปด จังหวัดนะคะพื้นที่ควบคุมสีส้ม สิบเอ็ด จังหวัดและพื้นที่เฝ้าระวังสูงเป็นพื้นที่สีเหลือง สามสิบแปด จังหวัดค่ะซึ่งจังหวัดเชียงใหม่เองก็อยู่ในกลุ่มพื้นที่เฝ้าระวังสูงหรือว่ากลุ่มพื้นที่สีเหลืองนะคะสำหรับมาตรการเริ่มขั้นที่หนึ่งได้แก่จำกัดเวลาเปิดปิดสถานประกอบการรวมถึงปิดสถานประกอบการที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดขอความร่วมมือไม่เดินทางข้ามจังหวัดสถานสถานศึกษาต่างๆให้มีการหยุดเรียนนะคะปรับเปลี่ยนการเรียนการสอนโดยใช้รูปแบบออนไลน์แทนค่ะไปจนถึงให้มีการทำงานแบบ work from home พื้นที่ที่ศบคกำหนดนะคะก็มีการกำหนดพื้นที่ไว้ว่าพื้นที่ไหนที่จะต้องมีการปรับเปลี่ยนทั้งในเรื่องของการห้ามเดินทางข้ามจังหวัดการเปิดปิดสถานประกอบการรวมไปถึงการทำงานแล้วก็สถานศึกษาต่างๆด้วยนะคะ
ครับ ครับก็ต้องบอกว่ายังไม่ใช่การล็อกดาวน์นะครับ
ใช่ค่ะ
ยังไม่ถึงขั้นนั้นแต่ว่าเป็นการขอความร่วมมือในแต่ละพื้นที่ยกระดับการควบคุมโดยเฉพาะในพื้นที่ที่เรียกว่าการควบคุมสูงสุดเนี่ย
อืม ค่ะ
จะต้องมีการเข้าไปตรวจอย่างเข้มข้นในเรื่องของคัดกรองผู้ที่อาจจะติดเชื้อนะครับโดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงต่างๆในในในพื้นที่ดังกล่าวด้วยนะครับ
อืม ค่ะ ก็คือพื้นที่สีแดงนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นใครที่รู้ตัวว่าเดินทางไปในพื้นที่เสี่ยงที่สุดก็คือพื้นที่สีแดงขอความร่วมมือเลยนะคะกักตัวเอง
ครับ ครับ
ไม่ออกไปทำกิจกรรมร่วมกับคนอื่นเพื่อเป็นการหยุดการแพร่เชื้อแล้วก็เป็นการป้องกันการแพร่ระบาดด้วยนะคะ
ครับ